สวัสดีนะครับมื้อนี้ผมเซลเอกนะครับจากคูโบต้าเจริญชัยมาส่งมอบแทรกเตอร์ แอล สามสิบสอง เนี่ยครับเป็นทีเด่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มนกกระทาก็เลยเป็นอาชีพที่เกษตรกรหลายคนก็อาจจะยังบ่ทันฮู้
ครับ
ก็เลยมาลองถ่ายเบิ่งนะครับนี่นี่นี่เป็นนกกระทาจักเดือนแล้วครับไอ้
อันนี้นกกระทาเดือนหนึ่งครับ
เดือนนึงนี่พร้อมขายแล้วบ่
เป็นนก ครับผมเป็นนกสาวเออ
นกสาวเนาะ
สาว
ตัวนี้ก็คือพี่เอาใส่กรงไว้จังซี่นี่ก็คือสิเอาไปขายบ่
แม่นครับแม่น
กรงกรงนึงนี่ใส่ได้จักตัว
ก็แล้วแต่เฮาครับยี่สิบห้าสามสิบ
ประมาณสามสิบโตแต่กล่องนี้ประมาณเกือบหกร้อยเห็นบ่หกร้อยเนาะ
ครับตัวละยี่เริ่มต้นจากตัวละยี่สิบห้าบาทครับ
เริ่มต้นยี่สิบห้าตัวนี้ก็คือพร้อมส่งแล้ว
แม่นครับ
ตัวนี้ได้ยินว่าขายทั้งไข่ขายเนื้อขายพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งขอก่อนตัวนี้เนื้อที่บ่เยอะนะเนื้อที่ประมาณจะ
ประมาณ
งานหนึ่งเนาะ
เครื่องงานครับผม
เออประมาณครึ่งงานเลี้ยงนกกระทาเดี๋ยวจะโตเนี่ย
ก็แล้วแต่ครับตะของนี่ก็ประมาณพันตัวได้ครับ
คอกนี้อยู่ที่หนึ่งพันโต
สี่ครับ
หนึ่งพันโตนะครับอ่ะ
สามครับสามสามเมตรคูณสี่เมตร
นี่ครับ คอกขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันโตนะพี่เนาะพันโตก็แสดงว่าคอกนี้ก็เกือบสามหมื่น
ครับครับสองหมื่นหาพันพันสอง
แม่นบอกคันผล คุ้นเต็มที่ก็แค่หนึ่งเดือนแม่นบอก
ครับสามสิบห้าหมื่นเดือนหนึ่งสามสิบถึงสามสิบห้าหมื่น
สามสิบห้าหมื่นประมาณหนึ่งเดือน ก็ได้
ก็เออออกขายแล้วครับ
ได้ พร้อมขายประมาณของนี้ก็ประมาณสามหมื่นเนาะตีตีตีโตมันกลมๆเนาะ
ครับครับครับ ครับ
ตัวนี้คือพร้อมขายแล้วมันมา
ครับผม
อาหารเลยพี่กันเป็นช่วงแต่ละวัยใส่ตัวเดียวกันบ่นี่เนาะ
ครับผมอาหารจะเป็นบ้านน้อยจากอ่าเกิดมาเลยก็ใส่เป็นหาหัวอาหารจิ้งหรีด
อืม อืม หัวอาหารจิ้งหรีด
ครับเพราะว่ามันบดผสมเรียบร้อยแล้ว
ก็คืออนุบาลหัวอาหารจิ้งหรีด
แม่นครับใส่หัวอาหารไก่ก็ได้แต่เราต้องมาบดอีก
อ๋อ
จากหนึ่งถึงสิบห้ามื้อ
หนึ่งถึง
ใส่หัวอาหารจิ้งหรีดดีกว่าครับสิบห้ามื้อก็เริ่มเปลี่ยนเป็นหัวอาหารไข่เลย
อาหารจิ้งหรีด อ๋อหัวอาหารไก่ไข่เห็นบ่
นกกระทาไข่ อ่าหัวอาหารนกไข่เลยครับ
อ๋อนกส่วนอาหารนกไข่หลังจากสิบห้ามื้อไป
ครับแม่นครับ ครับเบทันโก
ตัวนี้ตัวนี้พร้อมพร้อมส่งแล้วไปเบิ่งอีกของอ่ะตัวนี้เป็นของแม่สาวบ่ฮือหยังเอ่ย
บ่ครับตัวนี้เป็นของอนุบาลประมาณสิบห้ามื้อ
อ๋อของอนุบาล อ๋อที่ที่ว่ามือมือสิบห้ามือกินอาหารจิ้งหรีดเนี่ยมาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับ
คือนกไข่
อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นข้าวแยกแยกไว้ถ้าไข่กันบ่
เอาไข่ออกมาแล้วเอาเก็บไข่ไปเข้าตู้ครับ
เนี่ยครับปลาอะไร เนี่ยครับ นี่ไงตัวนี้ตัวนี้มีเชื้อบ่ครับไอเดนเนี่ย
ครับครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ขายยังไงเนี่ยครับ
ก็มีเสือครับมีเสือครับแม่นว่าใครมีเสือกะลูกละบาทห้าสิบตังค์
อืม อ๋อตัวนี้ลูกละบาทห้าสิบคันคันเป็นขายเป็นว่าจะใส่ก๋วยจั๊บเหรอครับ
ครับครับ เอ่อขายก็จับกะขายปีกกะลูกละบาทครับ
ลูกละบาทนะครับอ๋อ
ลูกละหนึ่งบาท ขายทรงกะแต่จะมาคุยกันครับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้จักโตเนี่ยครับ
ตัวนี้ประมาณสองร้อยครับ
สองร้อยก็แสดงว่าได้ให้ผลผลิตประมาณจักหน่วยครับเดี๋ยวมัน
สองร้อย สองร้อย กะสองร้อยตัวกับประมาณร้อยแปดสิบฟองครับประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเป็นทองก็ประมาณร้อยแปดสิบบาทต่อมื้อเนาะ
แม่นครับ
เราเรากินหัวอาหารอะไรพี่ตกมื้อเท่าไหร่
ประมาณน่าจะอยู่สักสามโล
สามกิโลโลละจักบาท
สองถึงสามกิโล ตกประมาณสิบสิบหกบาท
สิบหกก็ประมาณหก ก็เหลือร้อยกว่าบาทกำไรเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับตัวมันจะได้คุ คุหนึ่งเอามา
ตัวนี้ก็คือเฮาแบ่งไว้ให้ไข่คันให้ไข่เสร็จแล้วตัวนี้เฮาสามารถไปเฮ็ดเป็นเนื้อได้อยู่ป่ะครับ
เทใส่ บดเป็นนกเนื้อครับ ปีหนึ่งครับ
อ๋อก็คือเอาบดไปเฮ็ดนกเนื้อได้เออ
ครับบดบดแล้วเป็นนกบดเฮาก็เริ่มเอาไปชำแหละ
อ๋อบด ที่เห็นพี่ชำแหละนั่นบ่ที่เอามาอ๋อที่ว่าเขาขายอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งโตที่เอามาจากไข่ใหม่ๆแม่นบ่ครับตัวนี้แม่นบ่เขาได้บ่นี่
ครับครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันมันมันสิบห้ามื้อเลยครับก็เริ่มเริ่มเริ่มใหญ่แล้ว
สิบห้า อ๋อมันยัง อ๋อ
ใหญ่แล้วอันที่ออกมาจากตู้ฟักมันก็น้อยๆ
โอ้
เข้าไป
บ่ต้องอันนี้แม่นบ่นี่
เข้าไปเลย
อ่ะมาไปไปไล่มาตามตามมาเลยเฮา
เอาเลยครับตัวนี้อยากอนุบาลอยากอยู่ไฟ
หาอะไร อ๋อตัวนี้นี่ของอนุบาล
ครับผม
นี่เป็นของอนุบาลนะครับ
ง่ายๆ ตัวนี้มีอยู่ประมาณหกร้อยนะครับ
อ๋ออาณาเขตประมาณ สักสองสามเมตรเนาะพี่เนาะเลี้ยงได้หกร้อยโต
เอา
ถือว่าเยอะมากเนี่ยนี่หกร้อยโต
ประมาณ
สิบห้าหมื่นซ้ำนี่
ครับครับ
แสดงว่าเลี้ยงอีกแค่ประมาณยี่สิบยี่สิบหมื่นเนาะ
ครับครับก็จะซ้ำซ้ำซุ่มใหญ่
ก็พร้อมเป็น เป็นนกเนื้อนกไข่มันไข่จักหมื่นนะพี่
เดี๋ยว ไข่ปีหนึ่งครับ
อ๋อแต่
สี่สิบห้ามื้อเริ่มไข่แล้วก็ไข่ไปอยู่ประมาณปีหนึ่งก็ออก
แล้วพ่อแม่พันธุ์เขาต้องเอาจากมือคันเขาสิคัดเป็นพ่อแม่พันธุ์
ก็สามสิบห้ามื้อนี่คือคือคือซุ่มนั่นก็คือขึ้นกรงเลย
อ๋อ
คัดขึ้นกรงแบบนี้เลยไปล่อไข่เลยนะ
ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ product ตัวนี้เป็นเนื้อเนาะ
นกเนื้อ
เนื้อนกเนื้อตัวนี้ก็คืออายุได้จักเดือนครับพี่
อ่าสามสิบห้ามื้อครับประมาณ
สามสิบห้ามื้อเนี่ยครับอีกหลายโตเลยนะนะครับเนี่ยครับสามสิบห้ามื้อสามารถชำแหละไปเฮ็ดเป็นเนื้อก็ได้อีกพี่เด่นเอาไปขายใส่นี่ครับตัวนี้
อืม แม่ ตัวนี้ขายนำหมู่บ้านครับรอบหมู่บ้านข้างข้างเคียงของเรา
อ๋อขายแค่ในหมู่บ้านก็บ่พอแล้วเนาะ
ครับครับครับรอบตำบลครับ
ครับแล้ว เราขายจังไงเนี่ย
อันนี้ก็เริ่มต้นแต่ยี่สิบห้าบาทด้วยกันครับแล้วคนแล้วก็
เริ่มต้นได้ยี่สิบห้าบาทอ่ะคันโตสี่กับยี่สิบห้าหรือเปล่ามันจะเล็กกว่าหมูหรือเปล่า
ครับผมครับ
คันโตใหญ่
ใหญ่ๆเนี่ยก็สามสิบ
สามสิบห้าเนาะ
ครับ ไป
อันสามสิบห้าบาท
สี่ตัวร้อยอย่างเทื่อกับตัวใหญ่แห้งกับสามตัวร้อย
แสดงว่า ตกหมื่นละบาทสามสิบห้าหมื่นเดี๋ยวสามสิบห้าบาทแม่นว่าเออตกหมื่นละบาทเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ ตกมือละบาทเนี่ย
อ่าตัวนี้ก็เป็นนกเนื้อนะครับที่เป็น product อีกอันหนึ่งที่ขายได้นะครับอ่ะตอนนี้เก็บก่อนเดี๋ยวไปดูอีกไข่นะครับ มาตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับตัวนี้เป็นเครื่องฟักมันบ่ครับไอ้
ครับตู้ฟักไข่ครับ
ตัวฟักไข่ขนาดตัวนี้ฟักได้จักไอ้จักจัก
ตัวเอง อ่าแปดร้อยฟองครับ
ขนาดตัวนี้แปดร้อยฟอง
ร้อยฟองเป็น
ตัวตัวนี้ล่ะครับ
หนึ่งพันครับ
ที่ไข่นกกระทานี่มันฟักจากมือครับพี่
สิบหกหมื่นครับ
สิบหกมือเนี่ยโอ้เห็นมีอ่ามาดูครับปลาอะไรครับมีโตวัดอุณหภูมิหอมนะ
ครับ
อุณหภูมิแล้วก็ต้องใส่น้ำข้างล่าง
ครับมีน้ำมีหลอดไฟมีอากาศครับผมผสมกันต้องมีสามอย่าง
อ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นอย่างครับอ๋อวัดอุณหภูมิ
เครื่องวัด อุณหภูมิ
แล้ว
เครื่องวัดความชื้น
วัดความชื้นตัวนี้ตัวนี้ก็วัดอันนี้คือกัน
วัดความชื้นกับอุณหภูมิคือกัน
ตัวนี้ต้องใส่น้ำใส่หลอดไฟเนาะ
ครับ แม่นครับก็มีพัดลม
อ๋อวันที่ตู้ตัวนี้เนี่ยพี่เด่นเนี่ยบ่ได้ซื้อซ้ำเฮ็ดเองแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับ
แล้วตอนนี้ตู้สิเฮ็ดขายนำบ่ครับ
ขายอยู่ครับ
ขายนำเนาะมาวันตอนนี้ตัวนี้เป็นตู้ฟักไข่นะครับวันตอนนี้ตอนนี้พี่เด่นอยู่บ้านเดี๋ยวมาให้ฝากนิดนึง
บ้านโนนสว่างครับ
มาโน่นสว่างนะครับ ตำบล
ตำบลโพนงาม
โพนงามนะครับอำเภอเดช
อำเภอเดชอุบล
บัดนี้เดี๋ยวจะให้ฝากเบอร์ไว้นิดนึงใครที่อยากได้ตู้ฟัก หรืออยากได้ข้อมูลที่อยากได้พ่อแม่พันธุ์ในเขตอำเภอเดชหน่อยเนาะ
ครับครับครับ
อยากได้นกกระทาเฮาไปเลี้ยงสินะครับ ให้โทรเข้ามาเบอร์ใดครับพี่
ครับเบอร์ศูนย์หกห้าสามแปดห้าสามเจ็ดเก้าหกครับ
นะครับตัวนี้เบอร์
ผู้มา
ครับ
รัชยาฟาร์มนะครับ
ครับ
ฟาร์มนกกระทา
เอาใหม่ๆซื้อฟาร์มยังนะพี่
อ่ารัชยาฟาร์มนกกระทาครับ
รัชยาฟาร์มนกกระทานะครับสำหรับคนที่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยากโทรเข้ามาอยากได้ไข่อยากได้เนื้ออยากได้พ่อแม่พันธุ์เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ส่งในทั่วประเทศมั้งเดี๋ยวสิเป็นบ่
ครับส่งได้ทั่วประเทศครับ
ให้ตัวประเทศนะครับส่งในประเทศก็โทรเข้ามาเลยนะครับตัวนี้พี่เด่นนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับคลิปมือนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม นี่นะครับขากลับนะครับพี่เด่นมันก็ใจดีนะครับ อ่ามอบเป็นเขาเรียกอย่างไรเอาเป็นของฝากเนาะ
ไข่ ของฝาก
อ่าเป็นมือนี้นี่ product ที่จากฟาร์มไปเลยนะครับไข่ไข่นกกระทานะครับตัวนี้ แล้วก็เอ้ยมีเนื้อน้ำด้วยลองไอ้ฟ้า นะครับฟ้าลายคนทรงคันเทพเฮานะครับ นี่นะครับ คนละนี่ต้นนี้เนื้อกับนกกระทานะครับเดี๋ยวไปให้ภรรยารับอยู่บ้านนะครับได้คนละถุงครับกับฟ้าลายระเบิดปอบขนส่งคันเทพเฮานะครับ อ่าเมื่อนี้ก็เป็นคลิปนะครับเกษตรกรแนวทางเกษตรกรสำหรับลูกค้าคูโบตาที่เอ่ออยากได้ไอเดียใหม่ๆเนาะนะครับ ไปได้เฮ็ดเกษตรเพิ่มเสริมรายได้นะครับกับเซลเอกอะ แนะนำอาชีพใหม่ๆให้นำนะครับ โอเคนะครับมื้อนี้นะครับ ซื้อรถก็อย่าลืมซื้อรถกับเซลเอกด้วยครับโอเคครับ สวัสดีครับ